นักเรียนชอบกิจกรรมตลาดนัดคนดีวิถีห้วยตะแคงไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบวันแล้วหนูเอาอะไรมาขายบ้างใน2 สัปดาห์นี้
เอาเป็นตุ๊กตากับพวงกุญแจค่ะ
อ๋อมีตุ๊กตากับพวงกุญแจใช่ไหมน้องนายแล้วสัปดาห์นี้น้องไม่ได้ ร้อยลูกปัดแล้วเหรอ
ไม่ได้เอามาแล้วค่ะ แม่ไม่ให้เอามาค่ะ
เอา <laughs> อยากจะให้แม่ค้าทั้ง 3-4 คนตรงนี้นะคะ บอกผอ.หน่อยนะว่าหนูรู้สึกอย่างไรกับกิจกรรมตลาดนัดคนดีวิถี ห้วยตะแคงของเรารู้สึกไงลูก
รู้สึกมีความสุขกับเห็นคน่ซื้อค่ะ
แน รู้สึกมีความสุขใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วหนูมีความรู้สึกไงหนูได้เป็นแม่ค้า
รู้สึกดีว่าที่มีคนมาซื้อเราค่ะ
อ๋อรู้สึกดีที่มีคนมาซื้อนะคะขอบคุณมากเลยแม่ค้าตัวน้อยของผอ.แม่ค้าคนนี้ล่ะหนูรู้สึกยังไงบ้างที่เรามีกิจกรรมนี้
ชอบค่ะ เราก็ได้เรียนรู้ด้วยค่ะ
ชอบแล้วก็ได้เรียนรู้ การเป็น
แม่ค้าค่ะ
แม่ค้าได้เรียนรู้ทักษะการค้าขายใช่ไหมคะโอเคมีนา หนูรู้สึกยังไงกับกิจกรรมตลาดนัดคนดีวิถีห้วยตะแคงลูก
สนุกค่ะ
สนุกอยากให้มีอีกไหม
อยาก
อยากให้มีใช่ไหมคะโอเคอันนี้ก็เป็นความรู้สึกของแม่ค้าตัวน้อยป.2 นะคะสัปดาห์นี้สัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะก็ขอให้ขายดีๆนะลูกนะโอเคค่ะ
รู้สึกยังไงกับกิจกรรมตลาดนัดคนดีวิถีห้วยตะแคงของเราคะ
ก็ได้รู้การขายว่า
เลย
ก็ได้รู้การขายค่ะว่าถ้าสมมติเราไปขายที่ตลาดเราจะเป็นยังไง
แล้วหนูได้อะไรจากกิจกรรมนี้บ้าง
ได้การ คิดคณิตค่ะแล้วก็การ เลือกซื้อของ
โอ้เยี่ยมมากเลือกซื้อของสัปดาห์นี้หนูเอาอะไรมาขายบ้าง
ขนมปังปิ้งค่ะ
ขนมปังปิ้งอ๋อได้ขายบ้างหรือยัง
ขายค่ะ
ได้ขายแล้วนะคะโอเค หนูได้รับประโยชน์อะไรจากกิจกรรมตลาดนัดคนดีวิถีห้วยตะแคงบ้างคะ
การรู้จักการค้าขายค่ะ ก็ได้เรียนรู้เรื่องคณิตด้วยค่ะ
อ๋อ นะคะได้นำวิชาคณิตศาสตร์มาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะวันนี้มาขายอะไรคะแม่ค้า มีขนมแล้วก็มีสติกเกอร์ของเล่นใช่ไหมคะโอเคสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของพี่ป.4 แล้วนะคะอยากจะให้มีอีกไหมปีหน้า อยากให้มีอีกนะคะโอเคสัปดาห์นี้ขอให้ขายได้เยอะๆนะคะ กิจกรรมตลาดนัดคนดีวิถีห้วยตะแคงนะคะในความคิดของหนูกิจกรรมนี้มีประโยชน์อย่างไรบ้าง
ได้ใช้ วิชาคณิตเกี่ยวกับชีวิตประจำวันค่ะ
ได้ใช้วิชาคณิตในชีวิตประจำวันนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของพี่ป.4 แล้วนะคะ ปีหน้าอยากจะให้มีกิจกรรมนี้อีกไหม มีนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ ขอให้ขายดีๆนะคะ ตัวน้อยป.6 นะลูกนะ อ่ะหนูมีความรู้สึกอย่างไรบ้างที่โรงเรียนได้จัดกิจกรรมตลาดนัดคนดีวิถีห้วยตะแคงในครั้งนี้ค่ะ
รู้สึกได้รู้ว่าได้เรียนรู้เรื่องคณิตแล้วก็ได้รู้จักว่าการขายเป็นยังไงบ้างแล้วได้รายรับรายจ่ายเท่าไหร่ด้วยค่ะ
นี่นะคะ รู้จักรายรับรายจ่ายแล้วก็ใช้วิชาคณิตในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของพี่ป.6 แล้วนะคะ แล้วเป็นกิจกรรมสุดท้ายที่เราในฐานะรุ่นพี่โตแล้วนะคะ ปีหน้าจะต้องไปอยู่โรงเรียนอื่นนะคะ หนูอยากจะให้มีกิจกรรมนี้ต่อไหมสำหรับรุ่นพี่ อยากจะให้มีต่อไหมอยากจะให้มีต่อนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ขายดีๆนะคะ เป็นไงบ้างที่โรงเรียนได้จัดกิจกรรมตลาดนัดคนดีวิถีห้วยตะแคงในครั้งนี้
รู้สึกสนุกครับได้เป็นพ่อค้าแม่ค้า
ได้เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ วันนี้เอาอะไรมาขายคะ
วีดับ
แซนด์วิชนะคะ ขายละกี่บาทคะเนี่ย
จานละ10 บาท
คู่ละ10 บาท ใช่ไหม โอเคนะคะแซนด์วิชดูน่าอร่อยมากเลยนะคะพ่อค้าไม่ห่วงไส้เลยนะคะไส้ทะลักถึงเชียงใหม่เลยนะคะ มาอุดหนุนได้เลยนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของพี่ๆป.4 แล้วก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ